สวัสดีครับ อยู่ตู่ showroom onair ครับ นี่ครับบูธนิสสันในงาน Motor Expo ครับ แล้วก็นี่คือนิสสัน X-Trail e-Power แล้วก็ต้องบอกว่า e-Force ครับ กับระบบขับเคลื่อน4ล้อที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะนิสสันนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เปิดตัวครั้งแรกต้องบอกว่าในบ้านเรานะ
ในราคา 1.699 ล้านบาทนำเข้าสำเร็จรูปจากญี่ปุ่นก็คือทั้งคันนั่นเองนะครับ ต้องถือว่าไม่ธรรมดาเลยกับเทคโนโลยี e-power ก็ต้องยุคนี้ในราคาที่สามารถแข่งขันได้กับรถ CSUV นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ก็จะเห็นว่างานประกอบหรือว่าวัสดุต่างๆเนี่ยดูประณีตดูมีความเป็นพรีเมียมเนาะนี่รถในลักษณะของ3แถว 7 ที่นั่งครับ
นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเบาะอีกชุดหนึ่งนะครับ กล้องลองเข้ามาดูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น7ที่นั่งก็ได้ หรือว่า ในลักษณะที่ว่าเป็น5ที่นั่งนะครับ
เอาเข้าจริงๆที่นั่งในแถวที่3เนี่ยก็เป็น5+2 มากกว่านะครับ เป็นเหมือน dog seat เนาะ อีกจุดเด่นหนึ่งครับคือประตูครับ ประตูหลังเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ย กว้างขวางแล้วเขาเคลมว่ากว้างถึง 85 องศาเปิดได้นะครับ ถือว่ากว้างสุดใน segment นี้เลยทีเดียว เนี่ยพอความเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยคุณจะเห็นว่าการเก็บงานรายละเอียดเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับ มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆคันนี้ เป็น e-power ใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรมาปั่นไฟนะครับ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมีให้ 2 ตัวเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ วิ่งด้านหน้าให้กำลังถึง 203 แรงม้า แรงบิด 330 นิวตันเมตร ส่วนด้านหลังเนี่ย 135 แรงม้า แรงบิด 195 นิวตันเมตร มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ e-Force All Wheel Drive มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 5 แบบด้วยกัน ได้แก่ โหมด Off-Road Snow Standard Eco และ Sport ตัวนี้มีระบบ Smart Key Entry ทั้ง 4 บานเลยนะครับ แล้วก็มีรีโมทในเรื่องของการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี moonroof ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าสไตล์หน้าตาเขาก็ในเรื่องของ V motion ใช่ไหมครับ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีดำแบบ Piano Black ครับ ไฟหน้า Daytime แล้วก็ LED Projector ก็ต้องบอกว่ามาครบ ขยับมาดูในห้องโดยสารกันบ้างว่ามีอะไรครับ ภายในห้องโดยสารจะใช้สีน้ำตาล สีเทา แล้วก็สีดำเป็นหลักนะครับ ยังมีวัสดุ soft touch นะครับ ตัวที่เราเห็นนี้จอ 9 นิ้วนะครับ เป็น touch screen ด้วย แล้วก็ระบบเสียงของ Bose นะครับก็ต้องบอกว่าพรีเมียมเลยทีเดียวกับราคา 1.699 ล้านนะครับ ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคัน ภายในห้องโดยสารก็จะดูจอเนี่ย ส่วนจอที่เป็นในเรื่องของ Information เนี่ยนะครับ จะเป็นขนาด 12.3 นิ้ว และจะมี Head Up Display นะครับ ขนาด 10.8 นิ้วด้วย ระบบปรับอากาศเนี่ยอิสระแยกซ้ายขวาด้านหลังก็มีด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยก็มีมาครบครันครับ ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง กล้อง 360 องศา รวมไปถึง Nissan Safety Shield 360 ครับ
ครับ แล้วก็ต้องบอกว่านี่คือ Nissan X-Trail e-Power นำเข้าจากญี่ปุ่นในราคาที่ต้องบอกว่า CSUV ของญี่ปุ่นราคานี้ถือว่าน่าสนใจครับ